สำหรับบางคน หน้าร้านอาจเป็นบ้าน อาคารพาณิชย์ หรือการตั้งบูธตามตลาดนัด แต่กับช่างเรียน ที่ที่เปรียบเสมือนหน้าร้านก็คือรถ ยานพาหนะคู่ใจของเขานั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมช่างเรียนอินพงศ์ครับ ร้านช.ดาวเทียมครับ อยู่ที่ตำบลละขิงอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมครับ รับติดตั้งจานดาวเทียม กล้องวงจรปิด แล้วก็แอร์ของ PSI ครับผม บริการดีมีน้ำใจห่วงใยลูกค้าครับผม
ช่างเรียนไม่เคยต้องรอให้ลูกค้าโทรมาเรียกใช้บริการ แต่มักเป็นฝ่ายเข้าหาลูกค้าก่อนเสมอ
เราก็จะออกไปหาลูกค้าครับ ลูกค้าที่เรามีอยู่ตรงไหนยังไง มีปัญหาอะไรยังไง เราก็ช่วยแก้ไขให้ แล้วก็โฆษณาสินค้าใหม่ๆของเราด้วย จะเป็น PSI ติดตั้งแอร์หรือยังอะไร แล้วก็เสนอสินค้าใหม่ๆ สินค้าเก่าก็มีการ turn การเปลี่ยน
และเพราะช่างเรียนใช้รถเป็นหน้าร้านไว้บริการลูกค้าแบบเคลื่อนที่ เครื่องมือช่างจึงต้องพร้อมด้วยเช่นกัน
คือรถก็มีเครื่องมือทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นหินเจียไฟเบอร์ สว่าน มีหมด เตรียมตู้เชื่อมขึ้นรถไปด้วย เพราะว่างานติดขัดปัญหาอะไรเราก็จะสามารถตัดเชื่อมตรงนั้นได้เลยพ่นสีตรงนั้นได้เลย
และภายในกล่องเครื่องมือยักษ์เคลื่อนที่ของช่างเรียน ก็ยังมีเครื่องมือแอร์มาตรฐานของ PSI ติดรถไว้บริการลูกค้าเสมอ เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ถ้าเครื่องมือเรามาตรฐานปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ช่างมาตรฐานเลย เพราะว่ามันเครื่องมือมันจะสามารถบอกได้หมด พอได้ใช้เครื่องมือ รู้สึกว่ามันวิเศษมากครับ เพราะว่าการบานแฟร์ แล้วมันแตกต่างกับเครื่องมือยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเราต้องใช้น้ำหนักมือเราความชำนาญของเรา แต่ตัวนี้ แค่หมุนฟรีปุ๊บก็ใช้ได้เลย
ช่างเรียนก็ชอบเรียนสมชื่อเลยค่ะ ถ้าเพื่อการพัฒนาตัวเองแล้ว ช่างเรียนไม่เคยรู้สึกเสียดายเลยสักนิด
การที่เราได้ไปเรียนรู้มันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับ มันได้คืนมาแน่นอน แต่จะเร็วจะช้า ก็เหมือนกับเราไปสอบแอร์ไปทำแอร์ อะไรเครื่องมือมาตรฐานเนี่ย เราสามารถมาประกอบอาชีพได้ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลัก หรือว่าอาชีพเสริมเนี่ย มันก็สามารถทำเงินให้เราได้เหมือนกัน
เครื่องมือที่ได้มาตรฐานก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญสำหรับเพื่อนช่าง ถือเป็นตัวช่วยที่จะทำให้งานมีประสิทธิภาพสูง ทั้งยังช่วยยกระดับอาชีพช่าง ให้ลูกค้าได้มั่นใจในคุณภาพ เพราะฉะนั้นช่างมาตรฐานต้องมาพร้อมกับเครื่องมือมาตรฐานนะคะ